สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแหน่ สบายดีเนาะ มื้อนี้เราสิมาสูบน้ำจับปลาอยู่ไร่นานี่แหละ อากาศก็อยากสิร้อนร้อนแหน่จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตอนบ่ายแหละ เราได้ไปเอาอันน่า นี่นะ หางพญานาคนี่นะ กับรถไถนามา สิมาสูบนี่ บ่อนเราสิสูบน้ำเอาปลา เราก็เตรียมเครื่องมาเรียบร้อย พู้น อันนั้นแม่นแม่เราเด้อ เพิ่นกำลังสอน สอนปลาน้อยแหละ เพิ่นว่าเอาไปหมก เพิ่นว่า มาเบิ่งดูมีได้บ่แม่ เอ้ย มีแต่ปลาตัวน้อยน้อยแม่เอ้ย ปลาหยังน่ะ ปลาซิวตั่วนี้ เบิ่งดู โอ้ย ตัวน้อยแท้แม่ ไหวเลือกบ่เรา เลือกขี้เหงื่อไจ้ ไจ้ขี้เหงื่อไจ้ปลาออกนี่ สิได้พอหมกใบตองบ่ คันว่าหมกใบตองนี่ก็ ฮ้วย หอมคักขนาดเดะก็ดาย นี่แหละเนาะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่บ้านเรา อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันก็มีธรรมชาติเขียวอุ่มทุมแบบซี้แหละ นี่แหละเนาะ เขียวงาม ช่วงนี้ก็อากาศมันก็สิเย็นเย็นแหน่เนาะ เพราะว่าฮอดฤดูหนาวมันก็บ่ร้อนพอปานใดหั้นนะ คันฤดูร้อนนี่ โอ้ย แม่เรานี่ลงไปสอนบ่ได้แหละเพิ่นว่า ร้อนแรง แต่ว่าฤดูนี้ก็พอได้อยู่ อากาศมันบ่ร้อนแรงพอปานใด เนี่ยเนาะ เราก็นั่งเบิ่งนี่ก่อน เรานั่งเบิ่งนี่ นี่มาเบิ่งก่อนบ่อนเราสิตั้งจักรสูบน้ำนี่ เราสิตั้งใส่บ่อนใด นี่แหละเนาะ หนอง มันเป็นไร่นาเดะเนาะ มันบ่แม่นหนอง ไร่นาที่น้ำท่วมเราปลูกข้าวใส่นะ แล้วมันน้ำค้าง น้ำค้างแล้วบัดนี้มันมีปลาอยู่นี่แหละ ปลาน้อย ปลาเข็งน้อย ปลาข่อน้อยซั้นแหละ มันก็โตบ่มีโตใหญ่ปานใดดอก คันสิมีโตใหญ่มันก็สิน่าจะสิออกมาจากหนอง หนองทรายข้างเทิงนั่น เดี๋ยวเกียมติดรถแล้วเนาะ ไปเลยเนาะ ไว้โป้มหั้นเราก็แบกคนเดียวเดะเนาะ ป๊า เกือบตาย มันหนักอีหลีเว้ยพี่น้อง โอ้ บ่คุ้มค่าเด้อ อันนี้ฝากไว้ถึงพี่น้องแหน่เด้อ อย่าเฮ็ดเด้อ ผมก็คิดว่ามันสิเย็นเบาเบาแหม บัดที่แท้แบก ป๊าดโธ่ กลั้นใจไปเกือบบ่ฮอด แม่ผมซุกทางหลังช่วยเว้ย ครับ ผมก็เอารถตอกไปแหละ ສູບກະຊິປະມານຢູ່ທີ່ໜຶ່ງຊົ່ວໂມງນີ້ บางทีก็บ่ฮอดดอกเนาะ มันน้ำมันกว้างหั้นนะเนาะ ตั้งจักเรียบร้อยแล้ว โอ้ เราบ่ได้เอาหยังมาตงเว้ย ปลาซิวกุ้งนี่ต้องออกนี่แหละ อยากกินก้อยกุ้งเนาะ ก้อย ก้อยกุ้งสดสดเลยเดะ มันอยู่ไร่นานี่น่าสิมีหลายอยู่เราว่า นี่เนาะ น้ำมันก็ตื้นตื้นหนึ่งดอก แต่มันก็กว้างหลายเดะ กว้างอีหลี ก็มาลองเบิ่งเนาะ มันสิมีปลาบ่เท่านั้นแหละ <laughs> นี่ ได้ส่ำใดเราก็เอาส่ำนั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งนำกันแล้วก็ฝากติดตามช่องเราแหน่เด้อ เราสิเฮ็ดลงตลอดเลย นี่เพื่อพี่น้องสิได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ บางทีผู้ที่อยู่ อั่น บ้านนอกคอกนาคือเรานี่เนาะ เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองนี่ โอ้ คิดฮอดหลาย คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา คิดฮอดตอนงมปลายามแล้งหั้นนะ เกี่ยวข้าวออกจากนาแล้วเราก็มาจูบน้ำซี้นะ สูบน้ำเอาปลานำไร่นาบ่หรือหนองหั้นนะ นี่ครับแม่ผมโต่ง สิได้บ่น้อ มีก็กุ้งน้อย ปลาซิวน้อยหั้นล่ะ พอได้ไปก้อยไปหมกนี่ก็ไคแหน่ กินแลงเรานี่แหละ คันสิไปซื้อเดี๋ยวนี้ก็ โอ้ย ค่าครองชีพพี่น้องเอ้ย บ่ให้เว้าเลยความสูง เงินน้อย เงินนี่ไปซื้อนี่ โอ้ หาได้น้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบัดไปซื้อนี่ ปัดโธ่ ความราคาสินค้านี่คือว่าสูงเนาะ แต่จั่งใดก็อย่าเนาะ อดทนเนี่ย หาปูหาปลากินไปนี่แหละ พี่น้องเนาะ นี่แม่ผมก็ตงเอาปลาอยู่นี่ ปลาน้อยมันสิออกพู้นนะ ต้องเอาปลาซิวมาหมกแลงเรา คันได้กุ้งก็ก้อยเลยพู้นน่ะ นี่พี่น้องมีปลาอยู่ก็ ปลาอิหยังล่ะฮะ อยู่ทางฝั่งลาวนี่เขาฮ้องว่า อั่น ปลาปากเด้อ ปลาปาก ปลาปากแจ้ ทางฝั่งไทยนี่บ่รู้ว่าสิฮ้องว่าปลาอิหยังหั้นนะ นี่เนาะ ท่าอีกจักพู้นแหละ ค้ายแลงจักหน่อยพู้นแหละมันจั่งสิแห้ง นี่เราได้งม นี่ โอ้ มันก็มีเข้าอยู่ปลาน้อย แต่ว่า อั่น ตอนนั้นที่ผมบ่ทันได้มาจูบ สูบน้ำหั้นนะ ผมมาจอบเบิ่ง อั่น อยู่บ่อนที่เรากั้นเอาดางมาคั่นหั้นนะ มันมีปลาข่อน้อยกับปลาเข็งน้อยหลายหลายเดะพี่น้อง บัดนี้คันเรานี่มันเริ่มแห้งลงได้หลายเติบแล้ว เริ่มเห็นปลาแหน่ละ แต่ว่าปลาเข็งน้อยกับปลาข่อน้อยนี่สงสัยน่าสิจะบ่ได้มันดอกเนาะ มันลี้ดีดี อั่น เราสูบน้ำแห้งแล้วนี่มันจักลี้อยู่ไส เราซอกหามันบ่เห็น ได้ก็สิได้แต่ตัวอ่าวใหญ่หั้นแหน่ สิได้แต่ตัวอ่าวใหญ่มันนั่นแหละ มีแต่ท่าพู้นแหละ บัดฟ้าแดดน้ำมันขอนลงมาอยู่บ่อนเดียวเป็นร่องหั้นนะพี่น้อง น้ำ น้ำขอนเขาฮ้องว่าน้ำปลาขอนหั้นนะ ตอนนั้นแหละเราสิได้หลายเลยแหละตอนนั้น นี่เนาะหัวโป่ม หัว หัวพญานาค สูบน้ำก็ซีดอยู่นี่ล่ะ ก็มีปลาตัวใหญ่หลายอยู่ดอกพี่น้อง บ่รู้ว่ามันสิได้จักโตหั้นนะ แต่ก็ติดตามชมไปนำกัน มาเบิ่งปลาน้อยก่อนมันเข้าบ่ โอ้ หอยก็พอมีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีคนมางมตลอดเลย มันมักลี้อยู่นำ อั่น ตอเฟืองเราหั้นนะ หอยนะ หน่วยใหญ่เดะพี่น้อง โตมันตึงดีขนาด อั่น เขางมไปได้เป็นถุง ถุง ถุงยางละหมื่นหั้นนะ แต่ว่าอยู่ อยู่ อยู่ทางไทยนี่ฮ้องว่าจั่งใดวะ ถุงยางใหญ่สิบสองโลหั้นนะ เขามา นี่ โอ้ กุ้งน้อยหลายพี่น้องบ่อนนี้ ไร่นานี่ที่แรกเราว่าเราสิไถปลูกข้าวเบิด แม่เราพัดว่าเฮ็ดแต่ครึ่งเดียวแหละย้านน้ำท่วมเพิ่นว่า นี่เบิ่งปลาน้อย โอ้ย มีปลาซิวแหน่ กุ้งก็มีอยู่พี่น้อง ปลูกข้าวก็งามขนาดพี่น้อง สูงบาดนี้ฟ้าลมมานี่ล้มแปแอดแลด รวงก็แช่น้ำอยู่ โอ้ย เกี่ยวออก สั่วสิเกี่ยวแล้วพี่น้อง นาน้อยน้อยม่อนล้มนี่นะ แอวเกือบขาด ความมันปวด ก้มเกี่ยวอยู่หั้นบักสองสามมื้อพู้นจึ่งแล้ว นี่มีปลาอยู่พี่น้อง นี่นี่ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ ไซส์มันก็ โอ้ ได้พอได้ลาบอยู่ดอกมื้อแลงนี่ คันได้จักเจ็ดแปดโตนี่ ได้น้อยส่ำนั้นก็อย่ามันล่ะพี่น้อง ลาบแลงเลยเราเฮ็ด ปลานี่ลาบแซ่บเดะพี่น้อง ลาบแหลวหั้นนะ ลาบปลาเดะเนาะ บ่แม่นลาบแหลว <laughs> มันมีบัวเนาะ อยู่ไร่นานี่มันมีบัวพร้อม บัวนี่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่หลังมันแล่นไปแล่นมาอยู่ หรือว่ามีแต่ตัวเดียวให้เราเห็นบ่วะ บ่ว่าติเนาะพี่น้องเนาะ สิมีตัวเดียวให้เราเห็นลอยไปลอยมา <laughs> ติดตามชมไปพี่น้อง ใกล้สิแห้งแล้วแหละ น้ำใกล้บกใกล้สิแห้งเบิดแล้ว นี่ ปลาน้อยนี่หลายพี่น้อง ปลาข่อน้อย ปลาข่อน้อยกับปลาเข็งน้อยหั้นนะ แต่ว่าปลาเข็งน้อยนี่ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเว้ยพี่น้อง ก้างมันแข็งขนาด เกล็ดมันก็แข็ง แม่ผมว่าคันได้ก็เอาแหละ ไปปล่อยลงหนองเราไว้ ตัวใหญ่มันใหญ่แล้วเราจึ่งกินมัน มันจึ่งสิกินได้เพิ่นว่า ปิ้งเอาแซ่บดี แต่ก็แซ่บเดะพี่น้องปิ้งปลาเข็ง แต่ว่าฝั่งทาง ทางฝั่งไทยนี่ฮ้องว่าปลาหมอหั้นนะ ปลาหมอ แต่ทางฝั่งลาวฮ้องปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันก็บ่อน นี่ๆ จ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บ มีตัวเล็กตัวน้อยนั่นน่ะ มาเบิ่งดู กุ้งเรานี่มีบ่ หว่างหนึ่งหั้นคือว่ากุ้งซออยู่นี่ เราว่าสิมาเอาอยู่ อุ้ย ปลาข่อน้อยอันนี้ เอ้า นี่พี่น้องจับบ่ได้ซ้ำ นี่พี่น้อง โอ้ มีอยู่กุ้งนะ โอ้ ไซส์นี้พอดีก้อยเลยพี่น้อง ก้อยใส่ข้าวคั่วหลายหลาย บักพริกหลายหลายแหน่ แล้วก็ปลาแดกลงไป ใส่หัวหอมนี่ก็ โอ้ คุยนี่ก็หวานจ๊วยพู้นแหละ
ไปตั้งไว้พุ่นแหละลุง
มื้อนี้ก็มาสามสี่คนนี่แหละเนาะ มีพ่อเราแหน่นี่ พ่อเรา แล้วก็มีหลานคนหนึ่ง แล้วก็แม่ แล้วก็พี่น้องมา เพิ่นว่าสิมาท่าเก็บหอยเพิ่นว่า เก็บหอยเมือต้มเพิ่นว่า มีแต่โตตุ้ยตุ้ยเพิ่นว่า โอ้ แซ่บขนาดเดะ ถ้าได้รอเพิ่นก็รอท่าให้มันแห้งแล้วก็สิลงมางม มันคือเงียบแท้พี่น้อง
น้ำไหล ก่อน
มันก็สิคุ้มค่าน้ำมันรถเราอยู่บ่ พ่อเราว่าคุ้มบ่คุ้มก็อย่ามันลุยอย่างเดียวเพิ่นว่า
จับเอากุ้ง
ช้อนอย่างเดียวเพิ่นว่า ได้ส่ำใดก็เอาเพิ่นว่า <coughs> หางพญานาคนี่มันโดกขนาดเลยพี่น้องเนาะ ผมแล้วผมเอาไป อั่น จอดไป อั่น ดามใหม่นะ ไปซ่อมไปแปลงใหม่มา แล้วก็เลยเอามาลอง ก็โอเคอยู่พี่น้อง นี่ แม่เราก็เตรียมสิเลือกปลาน้อยอยู่ปากท่อนี่แหละเนาะ ปลาเลือกเอาปลาซิวแหน่ เลือกเอากุ้งแหน่ เลือกแยกกันจะได้ไปหมก นี่ครับ เบิ่งแม่ผมงมกุ้งอยู่หั้น กุ้งมันมักซออยู่ปากนี่แหละ ผมมาส่องเบิ่งเห็นหลายอยู่
เห็นบ่ตัวกุ้ง โอ้ย อีพ่อมาเคลียร์เบิดแล้วเว้ย
โอ้ มีอยู่ เสียดายแหม พ่อผมมักเอาตีน เอ้อ ขออนุญาตเนาะ เอาเท้าหั้นนะ ขวดใส่สวิงน้ำขุ่นเบิด นี่ครับ มีแต่กุ้งตัวน้อยก็อย่ามันเก็บเอา แม่ผมว่าพอได้ก้อยแหละ เก็บเอาได้หน่อยหนึ่งก็ยังดี น้ำเริ่มแห้งหลายแล้วพี่น้อง ทำอิฐแม่ผมบอกสระเอาแม่ลูก สระเอาเพิ่นว่า เอากะคุนะสระเอา โอ้ ผมว่าบ่ไหวดอก เอาโฟมมาจุเอาซะ เอาหางพญานาคมาจุ่มใส่จักรรถนี่ก็ติดเอา มันคงสิบ่โดน แล้วก็บ่เมื่อยอีก น้ำเริ่มแห้งหลายแล้ว แต่ว่าบัดแห้งแล้วมันคือบ่มีปลาล่ะบาดเนี่ย หือ มีอยู่บ่ปลา สิบ่ได้แต่หอยบ่น้อเรามื้อนี้เนาะ ได้หอยก็สิได้เมือต้มหอย กินหอยแล้วก็แล้วแหละพี่น้อง คันมันบ่ได้ปลา <laughs> ตอนเราบ่ทันสูบก็พอเห็นมันอยู่เนาะ บัดน้ำมันแห้งมันก็อยากลี้แหล้ว มันก็ย้านคือกันเนาะ ย้านเรา ย้านเราเอามันไปเฮ็ดกินแหม นี่นี่เบิ่งดูหลานชายผมสิจับปลา ยึบ เฮ็ดมัน จับ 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 จับเลย จับเลย จับ จับ เอ้า จับ จับ เออ หลานชายก็คันงมปลานี่ก็ฮอดบ่นุ่งเสื้อแขนยาวโสร่งขายาวเลย ย้านบ่ดำติ เพิ่นว่า สงสัยย้านบ่ดำเนาะ ปลายังล่ะ โอ้ ปลาปาก ใกล้สิแห้งแล้วเนาะ นี่ โอ้ ปลาซิวหลายเดะพี่น้อง ปลาซิวกับกุ้งน้อยนะ พู้นแม่เรากับพี่น้องน้าสาวเพิ่นงมหอยอยู่เทิงพู้น ใกล้สิสำเร็จแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันก็แห้งลงหลายแล้ว เก็บก็ พ่อเราก็เก็บก็ใกล้สิเบิดแล้ว แห้งแล้วแหละพี่น้องเนาะ นี่ ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาหม้อง ได้ปลา อั่น ปากหั้นนะ เจ็ดแปดตัวนี่แหละ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง พอดีแม่ผมเอาขึ้นไปก่อน แล้วก็ปลาข่อน้อย อั่น สิบปลายตัวนี่แหละ ก็พอได้กินแลงอยู่ ก็อย่ามันดอกพี่น้อง พู้นน่ะ เราก็ได้เอา อั่น เครื่องสูบน้ำเรา จักเป็นท่อพญานาคเราขึ้นไปไว้เทิงหลังรถม็อกพู้นแหละ มีแต่สิเกียมสิเอาไปไว้หั้นแหละบัดนี้ เป็นแนวใดก็ติดตามเราแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อที่รับชมเรา เราก็เก็บเครื่องไปไว้ก่อนบัดนี้ สวัสดีครับ